คือทำไมรู้สึกว่ามุมกล้องเนี่ย มันจะดูแปลกๆเนอะ เนี่ยคือเหมือน killer เนี่ย มันจะมายืนตรงกลางจอมากขึ้นนะ
Hello.
<laughs> แม่มึงก็ดูเตี้ยนะ จากเดิมที่แบบว่าดูเตี้ยอยู่แล้วเนี่ย นั่น อันนี้ก็ดูกลายเป็นคนหลังค่อมขึ้นมาทันทีเลย อันนี้ดูแปลกๆว่ะ คือขอโทษนะ อันนี้คือจะเตี้ยตาม The Hack ไปปะเนี่ย อ้าวเฮ้ย หายไปไหนอะเฮ้ย ฮัลโหล ไปไหน อยู่กดเฟส เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้มันผ้าคลุมใช่ไหม บอกกูที เฮ้ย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  เฮ้ย อย่าบอกนะมึง ซ่อนตัวอยู่ในเนี่ย เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โห หัวมึงโดมาขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร นั่น คือพอมามุมเนี่ย เอาจริงๆนะ จากใจเลย ดูเหมือนหมามากอะ โอ้ อันนี้แม่งแบบว่า ดูเท่ขึ้น ดูเก๋าขึ้น อันนี้คือแบบว่า แถวตรง โอเค ลูกมึง เอ้ย น้องมึงยังอยู่ดี เฮ้ย โทษโทษกดผิด คือเดิมทีอ่ะก็ดูเตี้ยอยู่แล้วนะ พอมามุมเนี่ยยิ่งดูเตี้ยเข้าไปใหญ่เลย โอ้โห อันนี้ก็หลังมึงคือแบบ อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะนวลเนี่ยไปหมด ไอ้นี่ก็อยู่กลางจอเลย เวสเกอร์กู นี่ครับ
Hello.
เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ โอ้ย พอก่อนดีกว่า โอ้โห อันนี้ก็ตัวใหญ่แบบ <laughs> คือกลางเหมือนกันน่ะ แต่เวสเกอร์คือแบบ อันนี้โผล่มาแค่หัวไง อันนี้คือ มีหัวแล้วก็แถมไหล่ด้วยนะ โอ้โห สุดยอดมุมกล้องจริงว่ะ
I think we did a pretty good job so far.
อันนี้ ก็ ดูดีสุดละ อันนี้ก็หลังคอมอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว ตุ๊กตาไปไหน มาแต่วิญญาณ ฮัลโหล แล้วหมุนได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนจะหมุนไม่ได้ด้วย หรือเปล่าวะ นั่น หัวเราะใส่กูด้วย คือมาแต่วิญญาณน่ะ ตุ๊กตาไม่มา อะไรกันครับเนี่ย อันนี้ก็เห็นหลังชัดขึ้นนะ นี่นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆฮาๆนะ คือนอกจากเปลี่ยนมุมกล้องแล้วเนี่ย ไอ้หน้าเลือกตัวละครเนี่ย มันก็เปลี่ยนด้วยนะ ดูดิ ซึ่งอย่าว่าแต่ killer ครับ เซอร์เองก็ หน้าเลือกก็เปลี่ยนเหมือนกัน ดูนะ นี่ แต่โชคดีตรงที่ไอ้มุมกล้องอ่ะ ไม่ <laughs> มันไม่เหมือนของ killer นะ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย